นะครับ เรามาพูดถึงการอบรมในร้องเพลง นะฮะที่ผ่านมา คือ เรามี สอนร้องเพลงที่มูลนิธิหอสมุดดนตรีรัชกาลที่ 9 อยู่ที่เทเวศนะครับเราผ่านมาโดยภายใต้นะฮะการฝึกสอนของ แม่สมศรีม่วงสนเขียวผ่านไป2รุ่นนะครับทุกรุ่นที่เข้าไปเรียนก็จะมีสิทธิ์ขึ้นเวทเรามีมินิคอนเสิร์ตให้ขึ้น เดือนเว้นเดือนนะครับจัดครั้งแรกสบาย จัดครั้งที่2จะจบอยู่แล้ว โควิดมา เลื่อนไปอีก4 เดือนอบรมไปอีก2 อาทิตย์จบก็เลยต้องติดค้างมาพอ รุ่นที่3จะเปิดโควิดมาก็เลยเลื่อนไปก่อนนะครับ ผมกล้าพูดได้ว่าเมื่อเรียนที่แม่สมศรีม่วงสนเขียวหรือที่หอสมุดดนตรีจะมี ไปรษณียบัตรการเรียน รับรองว่าท่านผ่านการเรียน
ประกาศนียบัตร
ประกาศนียบัตร ประกาศนียบัตรจะมีคำว่ามูลนิธิหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ราชการ
9 มีแห่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้คำนี้อยู่ในประกาศนียบัตรเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนเชิญพี่ๆไปครับจบแล้วเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ว่าพี่จะต้องโกลเด้นซองเพลงเอกชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำไม่ใช่ จุดประสงค์จริงให้พี่ร้องเพลงเป็น หายใจเป็นนะครับสำเนียงเป็นนะครับ อยู่ที่บ้านนะฮะอยู่ที่บ้านบางคนร้อง เดือนแพ้ สุขจริงไม่ใช่พี่ร้อง เลือนแพ้สุขจริงอีกต้องร้องดังๆอย่างนี้เป็นต้น พี่ให้ตรงรางวัลเป๊ะเลยนะ รางวัลข้างเคียงไม่มีนะครับ ขอบคุณครับพี่ นะฮะเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องไม่ได้เรื่องใหญ่กว่า เลยครับ
ฮะ จะไม่มี
เพราะฉะนั้นใครสมัครใครจะความจริงเราจะเปิดเดือนมกรา แต่เผอิญว่าช่วงนี้โควิดมาก็เลื่อนกันไปนะครับรับรองเรามีแล้วมีไม่ใช่พอเรียนเสร็จปุ๊บแล้วปล่อยให้พี่มานั่งร้องเพลงอยู่บ้าน เจ็บแค้นเคืองโกรธ ไม่ใช่อย่างนั้น จำเลยรัก ชอบเลยครับ มา
พี่ร้องได้ไหม
เจ็บแค้นเคืองโกรธฮะ
จะ
ดูผลผลิตของเราบ้าง
โอ้โห